ทุกคนอยู่กับช่อง Close to Fairy เหมือนเคยนะคะ แต่วันนี้ Fairy เดินทางมาที่เมกะบางนาค่ะ จะพามาร้านเนื้อที่เคยลับๆอยู่แถวย่านสุขุมวิทนะคะ นั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าฉันนั่นเองค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นร้านเนื้อที่เป็นที่ชื่นชอบเป็นร้านโปรดของครอบครัวแฟรี่อีกหนึ่งร้านเลยนะคะ และเขายังเป็นนี่เลยค่ะ Beef Rice Bowl เจ้าแรก ๆ ของประเทศไทยด้วย เห็นหน้าตาแบบนี้มีข้าวแล้วก็มีเนื้อมีไข่โรยกระเทียม เดี๋ยวนี้เห็นกันเยอะแยะแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆ เจ้าแรก ๆ เลยคือฉันค่ะ และฉันก็ชอบฉันมากๆด้วย เดี๋ยวไปดูสิคะว่าสำหรับที่สาขานี้เนี่ยซึ่งเป็นสาขาที่ 2 เขาจะมีเมนูไหนบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าร้านฉันเนี่ยมีที่มาอย่างไรค่ะ เข้ามาภายในร้านแล้วค่ะ ต้องพูดเบาๆนิดนึง เดี๋ยวเกรงใจคนที่เขากำลังกินฉันอยู่นะคะ ในร้านเนี่ยเข้ามาจะเห็นบรรยากาศสีเหลืองสดใสมากเลย เหมือนกับโลโก้ของร้านนะคะ แล้วก็แอบเห็นกำแพงอะมีความขลังนิดนึงอะมียงมียันด้วย ร้อน ร้อน ร้อนจัง บอกว่าจะเบาๆไง ร้อนทำไมอะคือตะกี้ขอแก้ข่าวนิดนึงค่ะว่าที่เนี่ยไม่ใช่สาขาที่2นะ แต่ว่าเป็นสาขาที่3แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนด้วย แล้วก็ยังมีเป็นแบบ Pop Up Store เนาะที่พารากอน แล้วเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าจะไปเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกนะ แล้วที่สาขานี้ค่ะ เมนูเยอะกว่าที่สาขาอื่นๆ อยากกินแล้วล่ะ อาหารมาแล้วอยู่บนโต๊ะ ไปสิ จะกินก็ไม่ได้กินเนี่ยเขาเรียกให้มาเล่าที่มาที่ไปของร้านนี้ก่อนค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้เกิดขึ้นมาจากหุ้นส่วน3คนนะคะ ที่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็เวลาปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยก็ชอบที่จะแบบว่าอยากย่างเนื้อมาทานกันเอง ปรากฏว่าย่างเนื้อออกมาอร่อยมาก เฮ้ยเลยอยากเสิร์ฟเมนูนี้ให้คนอื่นได้ชิมอาหารฝีมือของพวกเขากันบ้าง ก็เลยเริ่มมีการไปสร้างร้านแรกที่แถวเอกมัยแถวหน้าปากซอยเอกมัยเลยอะร้านนั้นแฟรี่ก็เคยไปทานนะคะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นร้านที่ต้องจอง booking ล่วงหน้านะ แต่ตอนนี้นะคะเขาก็มีการย้ายไปเปิดที่อยู่ในเอกมัยเหมือนกันนะ อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าบาร์แล้วก็ restaurant ด้วยนะคะ แล้วก็มีการขยายสาขามาเรื่อยๆ จนถึงสาขานี้นั่นเองค่ะ
ไปกินได้เลยค่ะแม่
อ๋อนี่
ไปได้แล้วค่ะแม่ขอบคุณแม่ค่ะขอบคุณแม่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ อลังการงานสร้างมากทุกคนรู้แล้วว่าทำไมถึงมีดารานะมีอินฟลูเอนเซอร์มาถ่ายที่ร้านนี้เยอะมากเลยเพราะว่าทุกเมนูอ่ะจัดจานสวยมากนี่แต่ละเมนูที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะเดี๋ยวจะไล่ฟังอ่ะเริ่มตั้งแต่จานตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันค่ะอันนี้เขาเรียกว่าข้าวหน้าหมูสับสไตล์ฉันค่ะนี่อันนี้นะเป็นหมูสับสไตล์ฉันค่ะแล้วก็ด้านบนก็ on top ด้วยไข่ดองนะคะแล้วก็มีการโรยด้วยหอมเจียวด้วยอันนี้เป็นสไตล์ฉันเลยก็จะเป็นเนื้อที่แบบทานง่ายๆนิดนึงเคี้ยวแบบไม่ต้องเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนจานนี้อุ้ยแบบเห็นแล้วมันแบบ ตั้งแต่เขายกมาแล้วว่าพอเสิร์ฟเขายกมาไหลอย่างนี้เลยไหลอยู่อย่างนี้เลยเพราะว่าดูสิเนื้อมันดุ่งดิงมากเลยค่ะมากับไข่ดองด้วยข้างล่างนี่ก็เป็นข้าวผัดมันเนื้อวากิวนั่นเองนะคะข้างบนก็เป็นเนื้อวากิวด้วยโอ้ย ไม่ไหวแล้วว่า แค่เห็นแล้วตายแล้วอะตอนนี้ตายจริงๆแบบไม่ไหวแล้วอะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็น signature ของทางร้านเลยก็คือข้าวหน้าเนื้อของร้านฉันค่ะเขามีการย่างเนื้อด้วยเตาถ่านนะคะแล้วเนื้อตรงนี้เป็นเนื้อส่วนคั่วตับค่ะเนื้อส่วนคั่วตับเนี่ยเป็นส่วนพิเศษซึ่งเนื้อวัวเนี่ยคือมันจะมีหลายส่วนใช่ไหมคะแต่ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเพียงแค่แบบจุดเล็กๆเท่านั้นหาทานเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเขาจะมีความเข้มข้นและมีกลิ่นหอมของตับเล็กน้อย พูดเหมือนกินแล้วเลยย่า แล้วก็มีที่ด้วยหอมเจียวเนี่ยที่โรยอยู่ตรงนี้เหมือนกันทานเข้ากันดีๆเหมือนกันนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มเหมือนกันค่ะแล้วก็ถัดมานะคะอันนี้เป็นข้าวหน้าหมูค่ะหมูย่างนะเตาถ่านเหมือนกันค่ะก็มีไข่ดองแล้วก็หอมเจียวเช่นเดียวกันนะคะใครที่แบบบางทีครอบครัวเราอาจจะไม่ได้ทานเนื้อสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถสั่งหมูได้ร้านนี้มีหมูแล้วก็มีไก่นะคะมา support อยู่นะคะไม่ต้องกลัวมาด้วยกันนะเฮ้ยร้านเนื้อเขาไม่กินเนื้อมาได้ไหมมาได้นะคะส่วนอันนี้ค่ะก็คือจะคล่องคลอนิดนึงเป็นซุปเนื้อค่ะรสชาติเขาก็จะแบบว่าเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเล่ามาหมดเลยนะคะรสชาติยังไงเดี๋ยวชิมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นผักดองก็ทานคู่กับเครื่องเคียงอันนี้นะคะน่าสนใจมากส่วนฝั่งนี้ค่ะโอ้โห สายเนื้อนี่พลาดไม่ได้สายเนื้อแล้วแบบว่าไม่อยากทานข้าวกลัวอ้วนสั่งเป็นสเต็กฉันเลยค่ะอันนี้เป็นเนื้อส่วน tenderloin นะคะมันน้อยทานคู่กับซอส béarnaise ค่ะแล้วก็มีมะเขือเทศแบบนี้ที่ยากมาให้ทานด้วย เห็นเมนูนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งเมนูค่ะลิ้นย่างค่ะคุณเมนูนี้เชื่อป่ะเคยสั่งไปที่บ้าน Delivery เฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยมันแบบถึงบ้านแล้วคงไม่อร่อยคุณถึงบ้านแล้วยังอร่อยอยู่เลยบ้านอยู่รามอ่ะอันนี้ยังอร่อยอยู่เลยนี่คือเมนูที่แบบนานแค่ไหนก็อร่อยนะคะส่วนอันนี้ค่ะคุณปู่ของทริวทริวชอบเมนูนี้มากเขาบอกว่าเวลาทานแล้วปุ๊บคิดถึงวัยเด็กของเขาเนื้อเสียบไม้แบบโอ้โหนึกถึงตอนเด็กๆมันจะมีเนื้อเสียบไม้แบบเนี้ยเชื่อว่าคนในยุคนั้นเป็นเหมือนกันทุกคนและพิเศษก็คือเขาทานคู่กับแจ่วบองค่ะซึ่งเป็นแจ่วบอง homemade ทำเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ เรียกว่าจริงๆ แล้วมันต้องทานก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ เป็น appetizer ละกันก็คือเป็นทาท่าเนื้อนะคะ สไตล์ฉันค่ะ ข้างนอกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นสาลี่กับแอปเปิลเขียวนะคะ ผสมกันเวลาทานก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งแอปเปิลสาลี่เนื้อแล้วก็ตัวไข่ที่อยู่ด้านบนนะคะ มันก็จะมีรสชาติแบบนัวๆพร้อมแล้วเราก็อย่ารอช้านะคะ อร่อย อร่อยแล้วคือเป็นคนแบบไปร้านไหนก็ต้องสั่งทาท่าตลอด โอ้ยภาพตอนนี้มันสวยที่สุดเลย เอาค่ะ อือหือ อือหือ โอ้ยดี นี่เอาน้ำจิ้มหน่อยนะคะ น้ำจิ้มฟ้าบเขาให้ เนื้อยังแบบแดงๆอยู่เลยอ่ะ คือย่างมาแบบมีเดียมแรนะคะกำลังดี โอ้ยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะใส่เนื้อคือฟินค่ะ โอ้ยอร่อย เนื้อโคตรตับดีจริง อันนี้ต้องสั่งเลยแล้วแบบข้าวมันนะคะมันทำให้แบบว่ารสชาติของเนื้อที่อยู่ข้างบนมันยิ่งกลมกล่อมไปอีก ว้าวต้องทานคู่กับวาซาบิดองครับ นี่เลยวาซาบิดองมาแล้วครับ เลยครับ บอกเลย นุ่มมาก นุ่มสุดๆ โอ้ยฟิน อันนี้ดีมาก ดีทุกอันนะจริงลิ้นย่างหอมมาก ไม่เหนียวแถมหอมอีกต่างหาก แล้วหั่นมาเป็นแบบเต๋าอ่ะโหกัดเข้าไปท่วม ลงไปในเนื้อ ฉ่ำมากฉ่ำอันนี้คือฉ่ำเต็มคาราเบล มาเลยชิ้นนี้ดีกว่า เฮ้ย tenderloin เขาย่างมาแบบว่าเนื้อสวยมากอ่ะ คือความสุกเป็นแบบที่แฟรี่ชอบกำลังดีเลยนะคะ คือไม่ได้แดงจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แบบว่าสุกเนาะกำลังดีมากเลยอ่ะ เอาละซอสเบอร์เนส ตวัดเข้าไปในปาก ดี คือข้างนอกมันจะมีความกรุบกรอบๆแต่ข้างในคือแบบกัดลงไปแล้วจมฟันจมเนื้อไปเลยอะค่ะ ล้างปากสักหน่อยค่ะ ชิมมาหลายเมนูแล้วขอชิมซุปๆบ้างดีกว่า เอาล่ะ ขอชิมน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราลองขอคลุกคนๆหน่อย เราต้องคนนิดนึงแล้วข้างล่างมันจะเปรี้ยว ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวก็นี่เลยค่ะ ผักดองนะคะ อยู่ตรงนี้เป็นเครื่องเคียงก็จะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวขึ้นมา อีกอันนึงไม่ชิมก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาทำปลาร้าบองเองอ่ะคุณ เขาเรียกแจ่วบองนะคะ จิ้มกับเนื้อย่างอ่ะ ปลาร้าเน้นๆ ดูๆนะ ปลาร้าถึงด้วยว่ะไม่รู้ว่าจะปลาร้าแบบเข้าใจมากเคยไปกินตามห้างไปแล้วปลาร้าแบบไฮโซกันไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
นี่ปลาร้าเลยปลาร้าอีสานบ้านนาเลยจ้ะเอาล่ะขออีกนิดได้ไหมอ่ะเมนูนี้มันไม่กินไม่ได้มันเป็น signature เราอยากรู้ว่าแบบถ้ามันกินพร้อมกับหอมเจียวเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนแล้วมีความแบบไข่ดองอ่ะ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วมั้งเนี่ยใส่ไข่ดองลงไปอ่ะ
ยังไงแม่
อร่อยอ่ะ
โอ
เนื้อดี้มากมีความรู้สึกว่าเนื้ออันเนี้ยมันก็จะมีความแบบหวานในตัวมันอยู่แล้ว อร่อยมากเลยคือกินปุ๊บกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยอ่ะอร่อยมากบอกเลยว่า signature ของเขาเนี่ยนะคะข้าวหน้าเนื้อส่วนคั่วตับมันสมกับที่เป็นร้านเนื้อเจ้าแรกๆของประเทศไทยจริงๆค่ะ สุดยอดกระทืบเท้า
โอ้ย
วันนี้ได้ชิมหลายเมนูมากนะคะ และจะบอกว่าถูกปากทุกเมนูเลยเฮ้ยเขาตั้งใจทำนะ ถึงแม้เริ่มต้นจะแบบว่าอยากแค่ทำอาหารที่แบบตัวเองชอบมาให้คนอื่นทาน แต่ดูแบบจากการปรุงจากการคัดสรรวัตถุดิบที่เราชิมนะ เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว อย่างนี้มันเลยแบบขึ้นห้างขยายสาขาไปเรื่อยๆ จนถึงสาขานี้ไงคะ ใครที่อยากจะมาสาขาเมกะบางนานะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ชั้น L1 ตรงข้ามกับ KFC เลย ร้านก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ มาอุดหนุนกันได้ หรือถ้าอยากไปสาขาอื่น อยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปที่แฟนเพจของฉันได้เลย เร็วๆนี้จะมีสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะ และบอกไว้นิดนึงว่าสาขาเมกะบางนา Pet Friendly นะคะ สามารถพาน้องหมามานั่งทานด้วยได้ และฝากด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของ Fairy Close to Fairy ทุกช่องทางเลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะคะ ลาแล้ว บ๊ายบาย